สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่สนใจเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ บูชามหายันพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดณบ้านเราอันเป็นสิริมงคลรุ่นหนึ่ง เช่าบูชาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวผู้ใหญ่ที่เคารพศรัทธานับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคล ปีใหม่ฟ้าใหม่มหายันนี้นำมาโดยพระศรีวลีเถระ พระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป นะครับ ก็คือคืนของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีขององค์พระศรีวลีนะครับ เริ่มเข้าสู่จะมีโชคลาภ มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ ไปเป็นเวลา เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน ควรบูชาพระศรีวลีเถระพระอรหันต์ ผู้ใดบูชาพระศรีวลีกราบสักการะพระศรีวลีด้วยใจที่ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะมาเกิดโชคลาภโภคทรัพย์ การงานการค้าขายประสบผลความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง สามารถฟื้นตัวได้มั่นคงใน เจ็ด ปีด้วยพระพุทธคุณ ด้วยบุญบารมีของพระศรีวลีพระอรหันต์อันเป็นมงคล ราคาบูชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคล จัดส่งฟรีทั่วไทยพร้อมกรอบ บูชาได้ทั้งลัคนา สิบสอง ราศี ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งการพัฒนาความรู้ความสามารถ โอกาสและความสำเร็จ ในโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆจะมั่นคง จะหลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆ ความวุ่นวายในหลายประการ หมดไปนะครับ จะมีแต่สิ่งที่ดีโชคลาภและความสำเร็จผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงาน นะครับ ในดวงชะตาของท่านเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ดาวพระพฤหัสบดีโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในภพกัมมะนะครับ คือจะโดดเด่น ไปเนี่ยนะในด้านของการงานเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยตำแหน่งเป็นนิจจังมังคะ หมายถึงต้องเป็นคนหัวดีนะครับ และโดยตำแหน่งก็เป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ ตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์บอกไว้ว่า ปัสสวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้ว อีกองค์สุริเยนทรงยศสี่สถาน เลิศแล้วยศนั้นถึงพญา นะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในด้านการงานมากขึ้น เพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตา ส่งผลให้ได้รับสิ่ง นะครับที่ดี มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารในด้านการงานเข้ามา หรือได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในด้านการงานมากขึ้น จะมีงานลับๆนะครับ เข้ามาเนี่ยงานเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของงานพิเศษงานนอก แล้วคุณไปรับ มาอ่ามาทำต่างหากนะครับ ก็ได้ นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในดวงชะตา หรืองานที่เกิดจากความเสียหายของผู้อื่น นะครับโดยเช่นกัน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะครับ อาจจะไม่ค่อยที่จะสนใจมากนักนะครับ มีทรัพย์สินไว้เนี่ยก็เก็บรักษาไว้ไม่ค่อยอยู่ ควรระวังในเรื่องของคำพูดของตนเอง อาจจะเกิดศัตรูได้ งานชิ้นใหญ่ๆนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ส่วนในงานชิ้นเล็กๆน้อยๆ นะครับ หลายๆชิ้นเนี่ยมันจะดี นะ ตั้งแต่ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ดาวเสาร์ในโคจร เข้ามาสู่ภพกัมมะตำแหน่งเป็นเกษตร เข้าสู่ราศีมังกร นะครับ ดังคำพยากรณ์ที่ว่าเสาเกษตรเดชดีสีกล้าหาญ ทั้งวงวานญาติมิตรคิดอาศัย บริบูรณ์ด้วยโภคาทาสาไทย ยศศักดิ์ได้ตามบุญหนุนชะตาอนุชะตา นะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะในเรื่องของการงานของคุณ ถ้าคุณได้งานอะไรในช่วงระยะเวลานี้นะครับ งานคุณจะมั่นคงไปสองปีครึ่งโดยประมาณ นะครับ ในดวงชะตาคุณขอให้คุณทำให้ดีที่สุดเลย ก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับ งานหรือสิ่งที่เจ้าชะตารับผิดชอบอยู่นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับ ในดวงชะตาของท่าน และในส่วนของดวงชะตาเมืองล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในดวงชะตาเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยรวมสั้นๆนะ คือหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ปี หกสี่ เนี่ยนะ ไปแล้วเนี่ยในด้านของเศรษฐกิจนะครับ การค้าการพาณิชย์นะครับ การค้าการพาณิชย์การส่งออก ไม่ว่าจะเป็นในหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ นะครับ จะดีหนึ่งปี จะดีในหนึ่งปี นะครับแต่ในเรื่องของส่วนราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับหรือสินค้าหรือค่าครองชีพต่างๆเนี่ยมันยังราคาสูงอยู่ นะครับเออข้าวของราคาแพงอ่ะประมาณนี้พูดตามภาษาชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการใช้จ่ายนะครับในสิ่งที่จำเป็นนะในเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จะค่อยๆดีขึ้น นะครับตามเกณฑ์ของดวงชะตาเนี่ยถือว่า งานนะครับก็ถือว่าดี นะในดวงชะตาคุณ บริวารก็จะช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานอย่างดี จะมั่นคงนะครับหรืออาจจะมีที่ดินนะที่อยู่อาศัยใหม่ๆแบบรวดเร็วแบบรวดเร็วเลยปุ๊บปับ นะครับแล้วก็ จะได้ข่าวที่ดีด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับในดวงชะตาของคุณ นะ อันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการเงินการทองนะครับการเงินการทองของคุณเนี่ยนะ จะมีรายได้นะครับหรือการเงินเนี่ยจะหมุนเวียน จะดีขึ้นนะครับจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือคนทั่วไปถือว่าดาวศุกร์ดีที่สุด นะครับดาวศุกร์ในดวงชะตาของเมืองเนี่ยเป็นสี นะเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรก็แล้วแต่ก็อิงต้องอิงอิงของดวงเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวคุณจะได้วางแผนในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการงานของคุณได้ดีนะในเรื่องอาชีพนะครับที่จะสามารถนำรายได้มาให้เกี่ยวข้องกับความสวยความงามงานช่างฝีมือต่างๆนะครับศิลปะ นะศิลปะนักร้องดารานักแสดงเสื้อผ้าเครื่องสำอางร้านอาหารอุปโภคบริโภคโรงแรมร้านขายดอกไม้ร้านจิวเวลรี่เป็นต้นนะครับจะดีมีรายได้เข้ามานะหรือผู้ใหญ่นะครับจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนอุปการะนะครับและเป็นที่พึ่งได้นะในทุกๆเรื่องนะครับบุคคลคนนี้เป็นคนที่พูดจาไม่ค่อยเพราะนะ นะครับเออในดวงชะตา ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักเนี่ย ความรักของคุณเนี่ยจะดีขึ้น นะครับมีโชคลาภในด้านความรัก นะแล้วก็ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ดวงเมืองนะครับสิ่งที่ต้องระวัง นะครับก็คือการเจรจาตกลงต่างๆหรือคำพูดของเจ้าชะตาจะเกิดความเสียหายหรือสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้นะครับไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคหรือการพนันขันต่อมากนักอาจจะขาดทุนได้นะครับไม่ค่อยที่จะประสบผลความสำเร็จนะอันนี้คือในส่วนของดวงเมืองด้วยส่วนหนึ่ง นะครับในดวงชะตาคุณนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยของแต่ละคนก็จะมีดวงไม่เหมือนกันบางคนก็ดีก็ได้นะครับบางคนเสี่ยงโชคได้บางคนเสี่ยงโชคไม่ได้ นะ โอเคอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของในแต่ละเดือนเลยนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนมกราคมเนี่ยจะมีสิ่งใหม่ในด้านการงานนะครับจะมีบุตรบริวารช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีเดือนกุมภาพันธ์จะมีโชคลาภมีรายได้ที่ดีเข้ามาจะมีเสน่ห์ด้วยนะครับมีนาคมจะมีรายจ่าย ระวังบริวารจะสร้างความเสียหายเกิดขึ้น เมษายนจะได้ดีมากนะครับ จะมีรายได้ดีมาก มีโชคลาภดีนะ มีเพื่อนฝูงสังคมมาก เดือนเมษายนนะครับอ๋ออันนั้นของเดือนเมษายนนะ เดือนพฤษภาคมให้ระวังคำพูดนะครับ การทะเลาะเบาะแว้ง นะ แต่คุณก็ยังพอที่จะมีรายได้เข้ามาด้วย เดือนมิถุนายนจะมีโอกาสนะครับ ช่องทางดีๆนะ มีโอกาสได้สังคมใหม่ๆ โอกาสอะไรเยอะแยะเข้ามาคุณนะครับ เดือนกรกฎาคมระวังในเรื่องของสุขภาพ สิงหาคมบุตรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคง ให้ระวังความคิดความเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันนักนะ กันยายนระวังจะมีอุปสรรคศัตรูระวังคำพูด ตุลาคม จะมีความโลเล นะครับไปบ้างนะมีความลังเลนะ เดือนพฤศจิกายนจะมีเกณฑ์การเดินทางนะครับเออในดวงชะตาแต่ช่วงนี้คุณจะทำคุณคนไม่ขึ้น นะครับทำคุณคนไม่ขึ้น ถ้าคุณคิดว่าคุณจะช่วยเหลือหรือ อะไรก็แล้วแต่โดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนเนี่ยหรือหวังด้วยบุญก็ช่วยได้นะครับ ธันวาคมในเดือนธันวาคมเนี่ยความคิดใหม่ๆนะครับจะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับในสังคมที่ดีในดวงชะตา นะครับ ความคิดใหม่ๆนะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ โอเคนะ อันนี้คือคำพยากรณ์ในดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ แล้วก็ในส่วนของการโคจรของดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทุกดวงเนี่ยนะดาวโคจรเนี่ยถือว่าเดินเป็นปกติเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ดาวก็เดินเสิร์ชอย่างรวดเร็วก็มี เยอะด้วยเช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยถือว่าจะดีกว่าปี หกสิบสาม เป็นอย่างมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีใหม่ฟ้าใหม่นะครับ ก็ต้องเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์ต่างๆนะที่อาจารย์บอกไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคล นะ โอเคนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่ง นะส่วนหนึ่งนะครับ ช่วงท้าย มันจะมีคำพยากรณ์คำหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ไม่อยากที่จะพูดในช่วงต้นๆคลิป นะครับเออมันอาจจะไม่ค่อยที่จะ ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ให้คุณระมัดระวังไว้นะเป็นการดีนะครับคำพยากรณ์นี้ก็ถือว่าเป็นความลับสวรรค์ นะอาจารย์ก็ได้ดูมาให้แล้วนะครับ แต่อาจารย์จะไม่ขอพูดนะแต่อาจารย์จะให้คุณอ่าน อ่านนะครับ แล้วก็ ใช้ความคิดนะครับ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทและระมัดระวังไว้ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีคำพยากรณ์คำพยากรณ์ต่อจากช่วงนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีการสวดมนต์ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะการสวดมนต์เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ คนไทยทุกคนเนี่ยนะรวมพลังกันนะครับ สวดมนต์ข้ามปีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา นะครับ ทุกพระองค์นะในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ นะครับ ก็ขอให้พวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ ร่วมกันสวดมนต์ นะเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับดวงชะตาของท่านเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ